จริงๆกระโปรงจะสั้นกว่านี้ไหม สั้นกว่านี้ มันควรจะเห็นลายของขา โอเค
โอ้ดวงดาวดูแสงนั้นพราวพราวเด่นลอยคว้างกลางฟ้าฟ้าไกล ดาวรายล้อมดวงเดือนไว้คงให้แสงเดือนเลือนไปเจ้าทำไมคมดวงเดือนยิ่งฉันเอาหรือถือว่าสงสาร ข้าไม่รักดาวก็รักเดือนดาวระยิบพริบตาเหมือนดังจะย้ายว่าดวงเดือนไม่งามเหมือน หมู่ดาว เมื่อไรหนอจันทร์จะงามข้าคอยเพราะความโศกเศร้า ข้าครวญถึงคราคราเมื่อสองเรา รักเฝ้าพันนอนต่อกัน ชื่นไทยจะเปรียบรักใด ชื่อ สุดจะฟื้นยามค่ำคืนนั้น จันทร์เชิดชายคลายสวรรค์นอกคืนนั้นยังจะมั่นว่าจะจันทร์เป็นพยาน โอ้ดวงดาวและแสงนั้นราวพราวเด่นลอยคว้างกลางฟ้าฟ้าไกล ดาวรายล้อมดวงเดือนไว้คงให้แสงเดือนเลือนไปเจ้าทำไมคมดวงเดือน ยิ่งทนงหรือถือว่าทรงศักดิ์ ถ้าไม่รักดาวก็รักเดือนดาวระยิบพริบตาเหมือนดังจะย้ายว่าดวงเดือนไม่งามเหมือน หมู่ดาว เมื่อไรหนอจันทร์จะงามข้าคอยเพราะความโศกเศร้า ข้าครวญถึงคราวคราเมื่อสองเรารักเฝ้าพันนอนต่อกัน ชื่นหาไทยจะเปรียบรักใด ชื่อ สุดจะฟื้นยามค่ำคืนนั้น จันทร์เชิดชายคลายสวรรค์นอกคืนนั้นยังจะมั่นว่าจะจันทร์เป็นพยาน
เกิด
ตื่นเต้น
ขอคอมเมนต์ครูเคียงได้ไหมครับ
อ่ะคุณนิวค่ะคุณนิว
<laughs>
เอาเอาหายใจไม่ทันแล้ว
ตื่นเต้นค่ะ
แพรวเดี๋ยวก่อน
ลืมหมดเลย
เรื่องดีก็คือว่า แพรวบุคลิกดีมากครูทุกคนดูแล้วก็แบบ เงยหน้าตามแพรว
เจิดมาก
นะ แล้วก็แล้วก็เรื่อง position ของขาดีขึ้นนะ ยังมีแบบว่าเก็บหลบเข่าอะไรอย่างนี้ดู
อ่า เข่าไม่ไปคนละทางแล้ว
ใช่ใช่วันนี้วันนี้ดูดีขึ้น แต่ว่ามันยังมีความกังวลเยอะมาก แล้วก็มันไม่มีแบบว่าลูกเล่นหรืออะไรก่อนที่จะสะบัดกระโปรงทุกอย่างหน้าแบบหน้าเดียวตลอดเลยทุกอย่างแล้วก็ล็อกตรงนี้ไปหมดเลย มันยังกังวลอยู่ลูกแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะปรับให้ให้สบายตัวมากขึ้นนะคะ จะได้มั่นใจขึ้น
เพียงแกว่งกระโปรงสบายๆมันก็ได้ลูกไม่ต้องทัทุกตลอด เพราะถ้าทำใหญ่ตลอดเนี่ย มันจะไม่รู้อันไหนใหญ่ แต่ถ้าทำเล็กๆ แล้วอยู่จิมฟอบเนี่ยมันจะเห็นว่า อ่าหนึ่งอันมันมีใหญ่
พี่เนี่ยพี่แอน
พอมันล็อกตัวเนี่ย ทำให้เสียงมันไม่ออกด้วยนะคะและสิ่งหนึ่ง
ถูก
week เนี้ยเป็น week dance แต่นักร้องต้อง warm มาก ๆ ก่อนร้องบน on stage นะ อย่าให้อย่างแพรวขึ้นมาเสียงสั่นเลยอะ มันเหมือนร่างกายมัน warm up มันไม่พอ ไม่ได้ว่าแปลว่า week dance แล้วจะร้องต้องเก็บแรงไว้เพื่อไปร้องบนเวที ยิ่งต้อง warm up ร้อยเกินร้อยเพื่อที่ขึ้นเวทีแล้วมันจะพอดี นี่มันเหมือนแบบทุกอย่างตรงนี้มันตันนะลูก มันอาจจะเดี๋ยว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 พอคุณนิวช่วยแก้ไขเรื่อง relax ขึ้นเสียงมันจะออกมามากขึ้นนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราช่วยช่วยกันดูนะคะ
ก่อนจะร้องหนูต้องวิ่งวิ่งจนเหนื่อย
ใช่ใช่
หอบ <coughs> แล้วก็ออกไปเล่น
ใช่ อันนี้ตั้งใจฟังดีๆ
แล้วมันถึงจะคึก ใช่ไหม
คุณรักค่ะ
ถ้าถ้ายืนแข็งๆมันไม่ได้
เอ่อหน้าเดียว ไปทั้งเพลงมันไม่มีแบบเมื่อไหรเมื่ออ๋อใช่ไม่ได้พูดถึง
ไม่ได้เรียกช้าๆพอหน้าเดียวปุ๊บมันผงาออกมาเลย
เออแบบมันเพลงอะมันมีความหมายที่เปลี่ยนไป แล้วก็มีดีกรีของเรื่องราวในเพลงที่มันเปลี่ยนไปขอหน้าตามไปด้วย อย่างที่สองก็คือเท้าอะมันเหมือนเกรงใจที่หนูจะเหยียบพื้นแล้วแบบ อย่างนี้ไปเลย เออมันแบบ แล้วมันดูย่องลูกอย่างนี้มันดูย่องย่องมันจะมันจะไม่สง่างามมันจะดูไม่ไม่มั่นใจไม่ firm นะแค่สองอย่างแล้วก็
อะไรหาย
อย่างที่สามก็คือครูว่าร้องร้องไม่คมเลยอะร้อง
ถูก
ร้องเบาไปจบ
โอเค พี่สองคนค่ะ
เลยบอกก็พูดกันซะหมดแล้วนี่
จะพูดกันทั้งหมดนะครับหมายถึงว่าผมว่าองค์ประกอบทั้งหมดเหมือนหมายถึงว่าเขาก็เริ่มจะชินแล้วนะครับ เวลาร้องเวลาจะเต้นเนี่ยเหมือนกับว่ารู้แล้วครับมันจะไปทางไหนอะไรยังไง
ครับ
ผมว่าแค่เพิ่มความ smooth ไป เรื่อง step ที่จะเข้าเวลาร้องเวลาอะไร แล้วก็ facial expression ก็เยอะขึ้นคือ
อะไรนะคะแปลค่ะน้องไม่เข้าใจ
หมายหมายถึงว่าเพิ่ม เพิ่ม facial expression หมายถึงหน้าตาให้เพิ่มสีสันมากขึ้นให้เล่นกับให้เล่นกับเล่นกับคนดูเล่นอะไรมากขึ้น
ฟังไว้
เข้ากับคำพูดที่เราพูดออกมา เหมือนกับว่าให้เข้ากับเนื้อร้อง
อืม
แล้วก็เต้นก็จะเข้ากับเนื้อร้องด้วยมันก็คือทุกอย่างมันก็ถึงจะเป็น smooth อันเดียวกัน ถึงจะสวยครับ อาจจะต้องซ้อมเพิ่มเยอะๆเลยอะไร
อืม
อย่าไปอย่าไปห่วงท่าเต้นลูก
อืม
แล้ว
ปล่อย
มองคนดูร้องเขาฟัง ยืนแกว่งกระโปรงเล็กๆสบายๆพักบ้าง
อืม
แต่แต่แต่หนูร้องมันมันเก็บไว้ข้างในอ่ะ จริง ๆ แล้วแทงโก้นี่เสียงก็จะมหัศจรรย์นะลูกต้องพุ่งออกมาพยายามร้องให้ดังนิดแล้วแล้วไอ้การที่ยกตัวเนี่ยมันไม่ใช่ว่าต้องเกรงนะ จริง ๆ มันแค่สบายสบายๆคอเคอมันต้องหลวม เสียงมันถึงจะพุ่ง นี่หนูไปเกรงเสียงมันเลยอยู่ตรงอยู่มันอยู่ตรงนี้
พี่โจนี่ครับ
ครับเออจริงๆผมไม่ได้รู้อะไรมากเรื่องแนวนี้มากเท่าไหร่นะฮะ แต่มันดูน่ารักดีชอบ
เดี๋ยวเสริมนิดนึงเดี๋ยวนะ เร็วไปปะคะจังหวะ
เร็วค่ะ
คุณนิวเร็วไปไหม
จะทำใหม่ไหมล่ะ
ไม่จังหวะโอเค
แต่
เหรอฮะ
ถ้าถ้าถ้าช้ากว่านี้มันจะยืดไป
จะยิ่งร้องเหนื่อย
ผม
ก็ต้องรัก
ผมผมผมกลับคิดว่ามันเร็วไปนิดนึง ไม่รู้นะ
แบบเก้าเก้าอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
คือว่าเร็วแล้วคำเยอะคำเยอะแล้วก็การ control ท่าด้วย
ไม่นะ
นะฮะ
ไม่
สู้นะงั้น
ต้องสู้แพร